ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์หุ้นเด่นเฟ้นกองทุนดังค่ะ
ค่ะ กับพี่ปุ๋ยแล้วก็น้องแป้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มากับธีมของเวียดนามนะ
อืม
ซึ่งบอกกันไว้อยู่แล้ว ฝากไว้เป็นการบ้านสำหรับทุกคนไว้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ตัวของบ้านเมืองเราโลกเราเนี่ยก็มีความโฟกัสไปกับตัวของรัสเซียยูเครนเนาะ
ค่ะ
ล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ก็อย่างล่าสุดวันนี้ค่ะ ก็อย่างเมื่อเช้าเนี่ยจะมีข่าวว่าตัวท่อส่งก๊าซใช่ไหมคะ ที่ระหว่างรัสเซียไปคาซัค
ยุโรป
ไปยุโรปอ่ะตรงนั้นคือเขาโดนพายุ
อ่าใช่
ก็ท่อตรงนั้นก็คือต้องหยุดส่งไป
ใช่แล้วก็ไบเดนก็บินไปที่ยุโรปนะคะ
อืม
เพื่อไปคุยกับนาโต้เนาะว่าจะ sanction รัสเซียอะไรมากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งเขาโฟกัสไปเรื่องของการ sanction พลังงาน
ค่ะ
แต่ว่าตัวของกลุ่มยุโรปเองเนี่ยค่ะอย่างเช่นเยอรมนีก็ออกมาพูดแล้วว่าเออมันคงยากนะสำหรับเขาอ่ะ
อืม
เพราะเขานำเข้าตัวแก๊สธรรมชาติจากตัวรัสเซียค่อนข้างเยอะ
ใช่เขาต้องพึ่งพิงกับตรงนี้เนาะ
ถ้า ใช่แล้วในฝั่งของยุโรปอะค่ะหลายๆประเทศแล้วที่มีคนออกมาประท้วง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของรถบรรทุกการเกษตรหรือปศุสัตว์ที่เขาได้รับผลกระทบมากๆจากราคาน้ำมันแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อคืนราคาน้ำมันบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยนี้แล้วก็โภคภัณฑ์ต่างๆก็บวกกลับขึ้นมา
อืม ใช่ค่ะ
ถ่านหินเองก็มีการเด้งขึ้นมาด้วยหลายๆคนก็เห็นตัวของบ้านปูลานาที่มีการเด้งบวกขึ้นมานิดนึงเมื่อเช้านะคะ
อืม ค่ะ
อืมส่วนของจีนเองเนี่ยก็มีการออกมาออกมาตรการต่างๆมากระตุ้นทางเศรษฐกิจด้านการคลังออกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ refund แวต นะคะ ซึ่งเขามองว่ามันจะเป็นการเพิ่ม cash flow ให้แก่แก่ภาคเอส
อืม
เอ็ม อี หรือว่าตัวภาคธุรกิจเล็กๆของบ้านเขา
ค่ะ
อืมก็จะเห็นเรื่องมาตรการมาตรการของจีนเนี่ยที่เริ่มผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ
แต่หลายๆคนก็ยังเป็นห่วงของ ยู ดี อาร์ ตัว
ยู ดี อาร์ คืออะไร
ก็คือหุ้นจีนที่ไปจดในสหรัฐนะคะ ตลาดอเมริกา
โอเค
ซึ่งตอนนี้เขาก็มองว่าเฮ้ยตัว ยู ดี อาร์ อาจจะต้องถูกโดนถอดหุ้น ยู ดี อาร์ จากสหรัฐนะคะ
ออกจากตลาดอเมริกา
แต่ก็อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี
อืม
แต่ปัจจัยนี้ก็เป็นตัวถ่วงของตลาดจีนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้หลายๆตลาดเริ่มดีเริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วอืม
เริ่มดีดกลับมาค่ะ
แต่ว่าด้วยความเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ มันก็ยังอาจจะแบบไม่ได้ทำให้หลายๆตลาดกลับมาเป็น new high หรือว่าออกมาเป็น
อืม
rebound เต็มตัวเนาะ
อาจจะเป็น rebound ชั่วคราวหรือเปล่า ถ้ามีข่าวของอย่างสมมุติว่ายูเครนกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็อาจจะ drop ลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าเฟดล่าสุดเนี่ยตัวเฟดอะค่ะ
อืม
committee ของเขาเนี่ยออกมาเป็นสี่เสียงแล้วนะ
อืมว่าไงบ้าง
ว่าจะจะเพิ่มดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด ก็คืออาจจะเป็นขึ้นมา
อ๋อ
ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ในคราวหน้าก็คือพฤษภาคม
ในเดือนพฤษภาอืม
ใช่ แล้วก็อาจจะมีการทำ คิว ที ด้วย เออเริ่ม
ภายในปีนี้เลย
ใช่ เริ่ม aggressive เริ่มออกมาว่าจะเร่งการขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่าเงินเฟ้อมันดีด
อืม
มากๆจริงๆ
อืม
นะคะ ตรงนี้เองก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันมีตัวถ่วงอีกปัจจัยหนึ่ง
ใช่ค่ะเหมือนจะไปก็ไปไม่สุดเนาะก็กลับลงมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า ใช่ หลายๆคนเริ่มมองเรื่องของ Sell in May แล้วนะพี่
อ่า
จำได้ไหมทุกๆปีเราจะมาพูดกันแถวเดือนพฤษภาเนี่ยว่าจะมี Sell in May ก็คือการลงครั้งใหญ่ของตลาดหุ้น
อืม ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งในช่วงนั้น
อืม
ซึ่งมันก็ดันประจวบเหมาะกับช่วงเฟดด้วย
ถูก
อืม หลายๆคนเริ่มกลัวตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนสองเดือนเนี่ย ใครพอมีกำไรมาบ้างอาจจะต้องคิดแหละว่าจะลดพอร์ตหรือเปล่า
จริงๆตลาดช่วงนี้ก็น่ากลัวนะก่อนหน้านี้ก็คือรอเฟดวันที่สิบหกถูกป่ะที่รอดูว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะพอจบเรื่องนี้อ่ะรอรอบหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วอืม
ใช่ อ่ามันก็อาจจะเป็นการสวิงอย่างนี้แล้วออกข้างเนาะ เพราะว่ามันยังมีความแบบหึ
ใช่ค่ะ ไม่แน่นอนอยู่
ใช่ เป็นระยะระยะเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะ
ค่ะ
ลองมองกลับไปดูในพอร์ตกองทุนของเราเนาะ
อืม
ว่าใครเริ่มมี เอ่อ บวกขึ้นมาบ้างจากการถัวเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะพิจารณานิดหนึ่ง
อืมอาจจะไปถือเงินสดหรือเปล่าช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ในการลดพอร์ตไหม อ่าใช่ โอเคค่ะ
อืม
งั้นกลับเข้ามาในส่วนของเวียดนามเนาะ อย่างที่จั่วหัวกันไป เนื่องจากว่าเราจะมี dr ตัวใหม่
ใช่แล้ว
อ่า dr เนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้ว่า dr คืออะไร อี ที เอฟ ที่มาจดในตัวของตลาดหุ้นไทยคืออะไรนะคะ กลับไปเมื่อสองวีคก่อน
ค่ะ
อ่า หรือใน YouTube Channel เราก็ได้นะคะ พิมพ์ search หาเลยว่า dr กับ อี ที เอฟ เนี่ย แป้งกับพี่ปุ๋ยอธิบายไว้เต็มที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ย เขาจะเอา dr ตัวใหม่ก็คือตัว Diamond เป็น Diamond อี
อืม
ที เอฟ ของเวียดนามค่ะเข้ามาจดในกอง
ค่ะ
เอ่อ ตลาดไทย
ใช่ก็เอามาซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเลย
ใช่ ตัว ตัวนี้ performance น่าประทับใจมากจริงๆ เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเป็นยังไง
ใช่ เดี๋ยวจะมาลองดูกัน แล้วก็ตัวของกองทุนเวียดนาม กองทุนรวม
ค่ะ
Mutual Fund ของเราก็มีตัวของ เอ็ม เอฟ ซี ออกมา
อืม
อืมให้กับตลาด
อีกกองหนึ่ง
ใช่ชื่อว่า
ค่ะ
mviet นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะดูว่าเขาลงอะไรบ้าง แล้วก็มีตัวเปรียบเทียบเป็นยังไงนะคะ
อืม
มาดูกันได้เลย ตัวของโควิดเวียดนามเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ระดับการขึ้น
คนที่ติดเชื้อโควิดยังสูงอยู่
ใช่ แล้ว New Case ของเขาอ่ะ มันเป็นอันดับสองของโลก รองจากเกาหลี
อืม ทีเนี้ยเราก็เลยมาดูว่าแล้วตัว อี ที เอฟ ที่เราจะพูดถึงวันนี้ค่ะถ้าเทียบกับตัวของดัชนีของเวียดนามอะค่ะก็จะมีทั้งหมดสอง อี ที เอฟ ด้วยกันก็คือ อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามสิบ อันนี้ก็คือที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คืออันนี้เป็น อี ที เอฟ ที่ล้อไปตามดัชนีของ วี เอ็น สามสิบ ก็คือเหมือนเซ็ตห้าสิบบ้านเราอันนี้คือเป็นหุ้นสามสิบตัวของเวียดนามนะคะแล้วก็ส่วนตัวเส้นสีฟ้าค่ะ เอฟ ยู อี วี เอฟ วี เอ็น ดี ตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นตัว อี ที เอฟ ของตัว Diamond อันนี้จะเป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นสิบแปดตัว ซึ่งจะเห็นเลยนะคะว่า performance ของเขาทั้งสองตัวเนี่ยแตกต่างกันมาก ถ้าเทียบกับเส้นสีเขียวอ่อนค่ะ อันนี้จะเป็นของตัวดัชนีของเวียดนาม อืม
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการเพิ่มขึ้นของตัว Index เนาะมันเป็นขาขึ้นแหละพี่ปุ๋ย
อืม ค่ะ
เอ่อ ขึ้นอ่อนๆ
อืม
แต่ว่า อี วัน ที่เราเคยลงกันไปอ่ะ ที่เป็นวี
ใช่
เอ็น สามสิบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันกลับเป็น sideway ออกข้าง
ใช่
อ่า แต่ performance ของ Diamond น่ะ กลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกับตัว วี เอ็น Index
ใช่ค่ะ ด้วยความที่ดูตัว Diamond เนี่ยเขาลงทุนแค่แบบประมาณแค่สิบเก้าตัวด้วยอืม
อืม อาจจะทำให้การกระจายการลงทุนของ อี วัน เนี่ยมีความผิดพลาดได้
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจาะดูกันค่ะว่าเขาผิดพลาดตรงไหน ทำไม performance ถึงไม่
เขาถึงตกลงเนาะ drop ลงเนาะ
ใช่ใช่ drop ลงกว่าตัวของ Diamond เนาะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้กราฟนี้ค่ะ เป็นตัวที่เปรียบเทียบ
อืม
Master Fund
จ้ะ
อืม เพราะว่าที่กองทุนไทยอ่ะเอาไปลงทุน มันมีหลายตัวมากเลย
ค่ะ
Master Fund ต่างๆเนี่ย แป้งเลยเอามาเปรียบเทียบกัน ใครเอ่ออยากรู้ performance แต่เก่าก่อนเนาะ มันก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเวียดนาม
อืม ค่ะ
ก็จะมีกราฟนี้เหมือนกัน แล้วก็จะเห็น performance ในช่วงนั้น
คือทั้งเอา
ซึ่ง
Master Fund กับ อี ที เอฟ ที่ลงในเวียดนามมาเปรียบเทียบกันถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อืม
ตัวกองทุนที่ส่วนใหญ่กองทุนไทยลงเนี่ย ก็จะเป็น
ค่ะ
เจ พี Morgan เวียดนาม Opportunity นะ
เอ่อ ตัวส
สีน้ำเงิน
ีน้ำเงินก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ ซึ่ง performance ของเขาอะค่ะ
อืม
ก็จะตกอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอยู่ในระดับกลางๆพี่ปุ๋ยเห็นไหม
อืม ใช่
กราฟมันจะอยู่ระดับกลาง
ก็คืออยู่ตรงสีตรงนี้เนาะ เดี๋ยวชี้ให้ดูช่วงนี้อ่า
ๆ อ่าสีน้ำเงินใช่
ตรงนี้ค่ะ
ซึ่งตัวที่ outperform เหนือกว่า เจ พี Morgan ตรงเนี้ย ก็จะเป็นพวกกลุ่มของตัว เอ่อ Dragon
ค่ะ
อืม ก็คือตัวบลจ. Dragon เขาก็จะมีอยู่ สาม กองทุนด้วยกันที่จดเป็นของเขา
ค่ะ
ก็คือตัวแรกก็คือตัว วี เอฟ เอ็ม วี เอ็น สามสิบ อีทีเอฟ
อ่า ตัวนี้
อ่า
ค่ะ
ก็คือสีส้มนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัว Master Fund ของตัว อี วัน วี เอฟ วี เอ็น สามสิบ
ค่ะ
อืม ที่เป็น dr ที่จดในไทย
อืม
นะคะ ตัวที่สองก็คือตัว วี เอฟเอ็ม
วี เอฟ
วี เอ็น Diamond อี ที เอฟ หรือว่าตัวสีเขียวๆอ่า
ค่ะ สีเขียว
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวของตัว
อืม
Diamond dr ที่กำลังจะเข้าใหม่
ค่ะ
อืม นะคะ แล้วก็ตัวที่สามก็คือเวียดนาม Equity Fund
อืม
หรือ วี อี เอฟ
ค่ะ
สีเขียวอ่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ กองทุนรวมที่หลายๆ หลายๆ เอ่อ หลายๆ กองทุนไทยเนี่ย
เลือกใช้
อ่า ปรับพอร์ตมาลงตัวนี้กันเยอะสำหรับตัว
อืม อือหือ
วี อี เอฟ
อ่ะ ถ้าเรียกถ้าถ้าเรียงตาม performance เลยค่ะ ตัว อี ที เอฟ ของ Diamond ของฝั่งบลจ.ดราก้อนเนี่ยคือมาอันดับหนึ่งเลย
อือหือ
อืม อันดับสองเนี่ยมันจะเป็นของตัว อี ที เอฟ แต่ว่าเป็นกลุ่มของ Finance ใช่ไหมคะ อันนี้ที่ลงแต่กลุ่ม Finance ตรงนี้เป็นอันดับสองคือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ตัวสีม่วงนะคะ จะ เขาจะลงแต่กลุ่ม Finance เลย
ค่ะ
อืม
อืม แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นของ วี อี เอฟ อืม เวียดนาม
Equity Fund
Equity ตรงนี้ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ
ใช่
Return ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่ะ อันนี้ให้ให้จำภาพไว้ก่อนว่าเนี่ยสามกองเนี้ยสามตัวเนี้ยที่เป็น lead เลย เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ในช่วงนี้
อืม
นะคะ งั้นมาดูกันเลยว่ากองทุนเวียดนาม ตัวที่ performance ดีที่สุด อ่า ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง ปีเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็คือ
อันนี้คือ Asset Plus อืม
<laughs> Asset Plus หรือ เอ เอส พี West นั่นเองนะคะ เอ เอส พี Viet นะคะ
เวียดอืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีการปรับสัดส่วนบ่อยมากอืม
ค่ะ
เป็นตัวที่ active มากอ่ะ
อืม
เออ แต่ก่อนเนี่ยค่ะ แป้งจำได้ช่วง ช่วง เอ่อ ถ้ากลับไปดูคลิป คลิปที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
Asset Plus เนี่ยค่ะ เขาลงอันดับหนึ่งอ่ะ
เจ
คือ เจ พี Morgan นะ
อืม
ลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อ๋อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอแต่ณปัจจุบันเหลือแค่
ใช่แต่
หกเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง เขาปรับลงอย่างแรงมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับ เจ พี Morgan แล้วเขาเอา
อืม
เอาสัดส่วนเนี้ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลงอะไร ก็กลับว่าเขาไปซื้อตัวเวียดนาม Equity Dragon
ค่ะ
แทน
อืม
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาลงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาลงเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พี่ปุ๋ย
ใช่ ที่ที่เมื่อที่อ่านมาเขามองว่าของตัว เจ พี Morgan นะคะที่เขาลดน้ำหนักลงอ่ะเขามองว่าที่ผ่านมา เจ พี Morgan ส่วนใหญ่ลงกับหุ้น value ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาเหมือนกับว่ากระจายการลงทุนทุกตัวเยอะมากทำให้เหมือน performance เขาก็ไม่ได้โดดเด่นเขาก็เลยอาจจะลดน้ำหนักตรงนี้ลง
อืม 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 ใช่ก็ถือว่าเป็นตัวที่
อืม
active ค่อนข้างดีนะ
ใช่ค่ะ
พอเห็นว่าพอร์ตมันเริ่มไม่ไปอย่างเงี้ย เขาก็ไปมองดูว่าอะไรจะไป
อืม
แล้วก็เพิ่ม weight ตรงนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่
อืมฮึ
ส่วนตัว E ตัวเวียดนาม Equity ค่ะ วี อี เอฟ เอ่อ วี อี เอฟ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะลงทั้งตลาดหุ้นในฮานอย ทั้งโฮจิมินห์ด้วย แล้วก็เอ่อบริษัทที่ unlist ในตลาดด้วย เขาก็ไปลงเหมือนกัน
อืม อืมฮึ
อืม
ค่ะ
ใช่ แต่หลักๆก็จะเป็นพวกกลุ่มแบงก์ของตัวนี้ค่ะ
อืม ใช่ เดี๋ยวอีกสไลด์หนึ่งเราจะมีเปรียบเทียบตัว Master Fund
ข้างในรายละเอียดข้างในอีกทีหนึ่งใช่ไหมโอเคค่ะ
ใช่ใช่ มาดูตัวรองลงมานะคะ ก็คือเป็นตัวของ
จ้ะ
Principal วี เอ็น อี คิว นะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ย ตัวแรกเลยนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าเขาลงตัวของ
ค่ะ
วี เอ็น Fin น่ะ ค่อนข้างเยอะ ก็คือประมาณ
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
ค่ะ
performance ของเขาเนี่ย อิงกับตลาดของ เอ่อ ตัว finance ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อืม ซึ่งเราจากกราฟที่แล้วก็จะเห็นว่าตัว finance เนี่ย performance ค่อนข้างดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขาไปลง ลงเองด้วยนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มตัวของ แบงก์ตัว เอ็ม บี Bank ขึ้นมา
ค่ะ
Military ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบงก์แบบ เอ่อ ท้องถิ่น ซึ่งเขาอะทำได้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ปล่อยกู้นู่นนี่นั่น สินเชื่อบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็เพิ่มมาในพอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดกลุ่ม
จ้ะ
Vingroup ออก
ค่ะ
อืมฮึ อ่า Vingroup เนี่ยพูดง่ายๆ
อ๋อ วินกรุ๊ปทำอะไรนะ
ก็เหมือน ซี พี ประเทศไทย อืมฮึ ก็คือเขาลงทุนตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะ ทั้ง อ่า อาหาร รถยนต์ อี วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาลงหมดนะคะตัวนั้นอ่ะเขาลดออกเพราะว่ามันกระทบจากตัวโควิด
อือหือ
สิบเก้า
ค่ะ
นะคะ ก็เลยทำให้ performance ของเขายังคงดีอยู่
อือหือ
อืม ในจุดจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบตัวอื่นที่ performance เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ
อืม
อืม ทั้ง เค เอฟ เวียด หรือว่าวันเวียดนาม เราก็จะเห็นว่าสัดส่วนของ
อืม
เจ พี Morgan เขาค่อนข้างสูงเนาะ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาของข้อมูล
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ performance ของเขาไม่ค่อยดีนักเท่าที่ควร
จ้ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มองว่า เอ่อ อยากจะลงทุนในฝั่งของ in- invest แบบ finance ต่อไปในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็อาจจะเลือกตัวสาม สามตัวแรก ทั้ง Principal K เวียด เอ่อ Principal แล้วก็ Asset Plus อืม
Asset Plus อืม
แต่ว่าถ้าใครมองว่าการกระจายลงทุนของ เอ่อ เจ พี Morgan ที่ลงทุนแบบกระจายกระจายในสัดส่วนที่หลายๆ asset
หลายๆอ่าใช่
เอ่อ asset ก็อาจจะเลือกตัวนี้ก็ได้
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ สำหรับตัวของ K เวียดที่เข้ามาใหม่นะคะหน้าตาของเขาอะ
เคเวีย อืม
สัดส่วนการลงทุนจะคล้ายๆกับ ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนามเลย ที่เป็นตัว ไอ พี โอ มาก่อนหน้านี้
ค่ะ
ตัวของ ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนามเนี่ย เขาลงเวียดนาม Equity Dragon นะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลง
อืม
Lumen เวียดนาม Fund ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ตัว M M เวียดนะคะของ
ลงครึ่งครึ่งเท่ากันเลย
อ่า ใช่ อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเขาก็ เอ่อ ต้องมาดู performance กันต่อไป
อืม
ว่าจะเป็นลักษณะไหน
อืมใช่ค่ะ
อืม
อืมอันนี้น่าสนใจแต่เอาจริงๆแล้วถ้าชอบสุดอ่ะก็ชอบของ Asset Plus นะแป้ง
อ่า ใช่ เพราะเขาดู active จริงๆนะ ครั้งที่แล้วเขาก็ active
จริงเพราะเขาปรับพอร์ตได้แบบชัดเจนมากเลยอ่ะ
ใช่ ก็ถือว่าเกาะ เกาะกับสถานการณ์อยู่
แล้วถ้าเทียบแบบสามกองหน้าที่เขาถือที่เรียงมาค่ะก็คือเป็นกองที่ performance ดีที่เราพูดถึงหน้าก่อนหน้านั้นนะที่ดู return นะ
ใช่
อืม
เหมือนเขา track track ตัว market ได้อย่างดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ
อืม
เดี๋ยวมาดูตัวของ Master Fund กันนะคะ
ค่ะตัวแรกเลยที่เห็นก็คือเป็นของตัว วี เอฟ เอ็ม วี เอ็น สามสิบ นะอันนี้ก็คือที่เปรียบเทียบกับดัชนี วี เอ็น สามสิบ ของเรา ใช่ไหมคะที่แป้งบอกว่าทำไมตอนนี้
อืม
performance เขา drop ลงคือมันค่อนข้างออก sideway
ใช่
มากขึ้นอืม
เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะ อย่างที่เราสังเกตค่ะ เขาว่าลง Finance สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะแต่ว่าเขากลับลงมีสัดส่วนในการลง
อืม
Vingroup อะ แล้วก็ Vinhomes ซึ่งเป็น
ค่ะ
เอ่อ บริษัทลูกของ Vingroup อีกทีหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ย
ค่ะ
เขาอะ เอ่อ performance ในหนึ่งปีที่ผ่านมาติดลบ
สองตัวนี้ติดลบ
ใช่ Vingroup กับ Vinhomes ช่วงที่ผ่านมาติดลบนะคะ หนึ่งปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะว่าก็กระทบจากโควิดนั่นแหละ
ค่ะ
อืม เรื่องของการ
วินกรุ๊ปทำอะไรนะคะ
Vingroup เป็นเหมือน ซี พี ประเทศไทย
ทำทุกอย่าง overall เลย
อ่ะทำทุกอย่าง overall เลยนะคะ
อืม
เอ่อ จะค้าขายเป็น trading ทำทั้ง mobile ก็มีทั้งรถยนต์ก็มีนะคะ
อืม
ตัววินกรุ๊ปล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งไปเอ่อเหมือน
อ๋อ ค่ะ จะไปทำอี วี อีกแล้วไหม
ใช่ทำรถยนต์ อี วี ออกมานะ
อืมค่ะส่วนวินโฮมอะคะ
คะเป็นส่วน วินโฮมเนี่ยเป็นอสังหา แต่ว่าเป็นบริษัทลูกของวินกรุ๊ปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ โอเคก
อืม
็ คือสองตัวเนี้ยที่ทำอาจจะทำให้ตัวของ อี ที เอฟ ของตัว
อี วัน
อี วัน ตรงเนี้ย drop ลงก็เพราะว่าสองตัวนี้ที่แบบเขาติดลบเยอะ
ใช่ค่ะแม้ว่า
อืม
วี พี Bank เนี่ย ตัวเนี้ยเขาก็คือ วี พี Bank อ่าก็คือเวียดนาม Prosperity Joint Stock Commercial Bank ตอนนี้ performance ดีมาก
อืม
หนึ่งปี หกสิบเปอร์เซ็นต์
บวกไปหกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
อ่าตัวแบงค์เนี้ยเขาทำทุกอย่างเลย เป็นธุรกิจที่ปล่อยทั้งสินเชื่อ โดยเฉพาะบัตรเครดิตแล้วก็ e-payment อันนี้เขาโดดเด่นมากในช่วงที่ผ่านมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น performance ก็เลยค่อนข้างดี
ค่ะ อ่าฮะอันนี้บวกไปหกสิบเลย
ถูกต้องค่ะ
จ้ะ
ส่วนไอ้ How Part Group เนี่ยก็คือผลิตเหล็ก อ่ะ ก็อย่างที่รู้เหล็กราคาขึ้นขนาดนี้
อืม
performance ก็ย่อมดีเป็นเทน้ำเทท่าเนาะ
ค่ะ
Techcom ก็เป็นบริษัทเอ่อเป็นแบงก์
เป็นแบงก์ อีกแบงก์หนึ่ง
เป็นแบงก์ท้องถิ่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ทำได้หลากหลาย
ค่ะ
ไม่ได้ปล่อยสินเชื่อแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น
อือหือ
นะคะ แล้วก็ตัวถัดมาก็คือตัวของ Diamond อืมเราเอามาเปรียบเทียบข้างๆกันเลย
ใช่
เห็นไหมสัดส่วนของ Finance เนี่ยพอๆกันนะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อ่าถูก ค่ะ
นะคะ แล้วก็ Retail เป็นอันดับสองที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เลยอาจจะให้ทำให้เห็นว่าสัดส่วนของ อ่า Diamond กับ E อี วัน เนี่ยมีความแตกต่างกันนิดนึง
แตกต่างกันค่ะ
นะคะ พอมาดูหน้าหน้าพอร์ตของเขา
หน้าหุ้นของเขาอืม
หน้าหุ้นของเขา เขาไปลง Mobile World Investment ค่อนข้างเยอะ
อันนี้ขายพวกมือถือนะคะของตัวเนี้ยลงไป
เปรียบเทียบได้ง่ายๆ คือ คอมเซเว่น เมืองไทย
อ๋อ
อ่า ใช่ ก็คือขายมือถือมาก่อน แล้วก็ไปถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และล่าสุดเขาทำ Cloud Computing อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตัวนี้ performance ของเขาก็ประมาณตกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีที่ผ่านมา
บวกสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ตัวของถัดมาก็คือ เอฟ พีที
เอฟ พีที
เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มเทคโนโลยี
ค่ะ
ทำซอฟต์แวร์ ทำอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็บวกเยอะค่ะบวกไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันต่อปี
ใช่ ก็เลยอาจจะทำให้
จ้ะ
performance ของตัว Diamond อ่ะ ดีกว่าเพื่อน เพราะเขามีทั้งตัว
อืม
Mobile World แล้วก็ เอฟ พี ที ที่มีสัดส่วนเยอะ
ค่ะ อืม
รวมถึงเขามี วี พี Bank ด้วย อีกแปดเปอร์เซ็นต์
อันนั้นก็ performance ดี
อยู่แล้ว
เหมือนกัน
ใช่ ทั้งหมดเนี่ยเขาลงแค่ สิบเจ็ด ตัว เพราะฉะนั้นค่อนข้างกระจุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นพอร์ตที่ค่อนข้าง active
อืม
อืม แล้วก็จะเห็นการปรับสัดส่วนของหุ้นของเขาค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
อืม ตัวนี้ก็คือเป็น dr ตัวล่าสุดของเรา
ใช่
F U E F V N
แล้วก็มีหลายๆกองไทยเลือกที่จะเลือกตัว อี ที เอฟ ตัวเนี้ยเข้าพอร์ตด้วย
ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็แป้งก็ list มาให้ดูแล้วว่า mutual fund ตัวไหนบ้างที่ลงสัดส่วนตรงนี้
อืม
แต่ส่วนใหญ่ลงไม่เยอะประมาณ
จ้ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขากองเล็กจริงๆ มีแค่ สิบเจ็ด ตัว
ค่ะ
อืม กองทุนเขาจำเป็นจะต้องแบบกระจายสัดส่วนหน่อยนะคะ
อืม
อ่ะ ตัวถัดมาที่มี performance performance ดีก็คือเวียดนาม Equity Fund ตัวนี้ขอพูดนิดนึง
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาก็ลง Finance เนี่ยสัดส่วนค่อนข้างเยอะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอ่อ Real Estate ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะอยู่ตรงกลางของทั้ง อี วัน แล้วก็ตัว Diamond
ค่ะ
อืม แต่ว่าตัวของเองอ่ะมีสัดส่วนของ Mobile World มากที่สุด อืมรองลงมาก็เป็นเอ็ม
อืม ซื้อขายมือถือ
บี Bank
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวของเอ่อ
และ
How Pat Group ซึ่งก็
ค่ะ
performance ทั้งทั้งห้าตัวที่เขาเป็น top ไฟว์ เนี่ย ก็ค่อนข้างดี ไม่มีตัวไหนติดลบ
อืม
อืม
ถ้าสังเกตเลยคือ สาม ตัวที่เราพูดมาจะเป็นของบลจ.ดราก้อนหมดเลย
ใช่ ทั้งสามตัวแรกจะเป็นของ Dragon
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นคนเลยโฟกัสถึงบลจเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าใครเป็นสายเวียดนามเนี่ยก็จะได้ยินชื่อบลจนี้บ่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ และสามารถเข้าไปดูในเว็บของบลจดราก้อนได้ตลอดเวลาเลยนะ เขาก็จะมีการดูดูพอร์ตของเขาตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วนะคะ
จ้ะ
อืมอ่ะมาดูตัวที่ performance ไม่ค่อยดี อ่ะอย่างเช่น เจ พี Morgan เราก็จะเห็นแล้วเขามี Vingroup กับ Vinhome
ค่อนข้างเยอะเนี่ยดูซิ
อ่า ใช่ ก็ Vingroup ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ Vinhome ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ที่ทำให้
อ่า
performance เขา drop ลงมา
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ แล้วเขาก็กระจายมากที่สุดก็คือเขามีหุ้นประมาณ สี่สิบเจ็ด ตัว
อือหือ
อือหือ ก็มากกว่ากลุ่มอื่น
ถ้างั้นขออ่ะ แล้วทีนี้ขอโฟกัสไปที่ลูเมนเวียดนามได้ไหม เพราะว่าตัว mviet วันนี้ที่เราจะพูดถึงอ่ะ เขาลงตัวนี้ด้วย
อ่า ใช่ skip ไป Lumen เลยทีเดียวนะคะตัวนี้เป็น
อืม
Mid Cap ตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะค่อนค่อนข้างเป็น Large Cap เนาะ
อ่าฮะ
อ่า ตัวนี้เป็น Mid Cap and Blend นะคะ ก็มีสัดส่วนของ Finance Service อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า
อ่า
เออ เป็นสัดส่วนที่ถูกต้อง
อืม
<laughs> ถูกต้องและคู่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ย performance ก็เลยค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมี Vinhome เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ตัวนี้อาจจะทำให้
อืม
performance เขาไม่ได้ดีเหมือนกับตัวของ Dragon ฝั่ง Dragon สักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เขามีการลง Hao Phát เอฟ
ใช่ เอฟ พีที
พีที
อันนี้ที่ performance ดี
ใช่นะคะ
เวียดแบงก์
เวียดทินแบงค์เนี่ยเป็นเป็นธนาคารของพาณิชย์ของรัฐนะคะ
เวียดที อืม
อันนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ
เอ่อ ให้สินเชื่อภาคอุตสาหกรรมและการค้า อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไป
อืม
support กับการเจริญเติบโตของเวียดนาม
ทางทางเศรษฐกิจของเขาใช่ไหมอืม
ใช่แต่ถ้าเขาไปลงแบงก์ตัวอื่นที่เป็นแบงก์รัฐแล้วปล่อยสินเชื่อการเกษตรอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น
อืม
แต่เขาเลือกตัวเวียดทินแบงก์เข้ามานะคะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ลงแค่ ยี่สิบเอ็ด ตัว
อืม
อืม ก็จะเห็นเลยว่าหลายๆคนเขาก็หลายๆกองทุนก็เลือกกระจายพอร์ตไปตรงนี้
ก็เลือกใช้เหมือนกัน ค่ะ
อืม
อือหือ
อันนี้ก็คือเป็นหน้าพอร์ตนะที่น่าสนใจ แล้วก็อยากให้พี่ๆเนี่ยที่ลงกองทุนเวียดนามค่อยพยายามอัปเดตพวกนี้บ่อยๆเนาะ
ใช่ ว่าเขาปรับมีปรับน้ำหนักในตัว Master Fund หรือเปล่าด้วยส่วนนี้
ใช่ ถูกต้องค่ะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
Data เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะ ตาม Fund Fact Sheet ที่เพิ่งออกมาล่าสุด
ค่ะ
อ่ะงั้นมาดูกันแล้วถ้าอยากซื้อ
อือหือ
อยากซื้อกองใหม่ อ่า
จ้ะ
ตัวกอง อี ที เอฟ เอ้ย กอง MVIET
เอเวก่อนกองทุนก่อน
M อ่ากองทุนของเราก่อนนะคะ
อืม
ไอ พี โอ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มีนาคม
ตอนนี้อยู่ในช่วง ไอ พี โอ อยู่
ใช่ สามารถซื้อได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย เขาก็มีตัวของค่า fee เป็นยังไง
ค่าฟรีของเขา เอ่อ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมการจัดการอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะต่อปี
ค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มาก
เนี่ย
ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่เป็นกองทุนเวียดนามนะ
ใช่ค่ะ อือฮึแล้วถ้าซื้อในช่วงของ
ค่ะ
ไอ พี โอ อะค่ะ ก็คิดอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
สำหรับตัว front fee
ใช่ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นเนอะ ถ้าหลังจากนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่า ตัวนี้ก็ต้องลุ้น performance กันต่อไป เพราะว่ารุ่นพี่ของเขาตัว
ค่ะ
ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนามเนี่ย ช่วงที่ผ่านมา
อืม
performance ก็ไม่ได้เห็นอะไรมาก
อืม
พอเวียดนามตั้งแต่ต้นปีมันออกไซด์เวย์
ค่ะ
อืมหือ
แต่ต้องดูนะ เพราะตัว M เวียดเนี่ยเขาน้ำหนักระหว่างของตัว M เอ้ย วี อี เอฟ ใช่ป่ะ กับตัว Lumen เท่ากันเลย อืม
แต่ก็วางใจได้เพราะ Master Fund ของเขาทั้งสองตัวเนี่ย เอ่อ performance ค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ
ติด top ไฟว์ นะคะ
อือฮึ
อ่าฮะ อ่ะ มาดู อ่ะ แต่ถ้าใครชอบ Diamond
อืม
เอ่อ DR Diamond โห performance เป็นอันดับหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับ Master Fund อื่นๆ
ค่ะ
เอ้ย อยากลงตรงตรง
ตรงๆได้เลยซื้อผ่านสตรีมมิ่งได้เลยค่ะ อืม
ใช่ ตัวนี้ตัวโบหลวงหลักทรัพย์บัวหลวงก็เอาเข้ามาจด
ค่ะ
เอ่อ ซึ่งหลักทรัพย์บัวหลวงก็เอา อี วัน เป็น เป็นคนที่เอา อี วัน เข้ามาจดเหมือนกันนะคะตอนนี้เขาก็จะหยิบ
ใช่ค่ะ
DR Diamond เนี่ยเข้ามาจดเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ในช่วงของ ไอ พี โอ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนา
ก็วันนี้วันสุดท้าย
ถูกต้องแต่คนที่จะจองได้ต้องเป็นผู้มีบัญชีกับหลักทรัพย์บัวหลวงเท่านั้น
อืม
อ่า พี่ๆคนไหนมีบัญชีกับหลักทรัพย์บัวหลวงก็สามารถจอง
อ๋อ
ไอ พี โอ ได้นะคะสำหรับตัวนี้ใช่
จองซื้อได้เลย อันนี้ราคา ไอ พี โอ เขาประมาณเท่าไหร่คะ
เขายังไม่แจ้ง แต่ว่าคร่าวๆเขาอยาก เขาจะตีมาจากตัวของราคา Diamond อี ที เอฟ
อืม
อืม ในวันที่ ไอ พี โอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยก็ถ้าตีคร่าวๆจะอยู่ประมาณสี่หลัก สี่สิบบาทขึ้นไป
อืมต่อหน่วย
ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า อี วัน ของเราจะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด
อ่าใช่
อ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็จะแพงกว่า อืม
นิดหนึ่งนะคะก็แน่นอน
ค่ะ
performance เขาดีกว่า
อืม
ก็สมเหตุสมผลที่ราคาจะแพงกว่าเนาะ
ถูกต้อง ทำไมเวียดนามยังคิดว่ายังโตอยู่ เพราะเขามองว่าอย่าง จี ดี พี เขาก็โตขึ้นทุกปี
อืม
และอย่างปีนี้เขาก็มองว่าเออ น่าจะโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับทั่วโลกเลยเนี่ย โตประมาณแค่ประมาณ สี่จุดเก้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ตรงนั้นด้วย แล้วก็คือใครนะ ฝรั่งใช่ไหม เขาก็เอาเงินไปลงทุนในเวียดนามค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
อืม
การลงทุนเนี่ยแหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ financial sector น่าสนใจตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ใช้คำว่าสน น่าสนใจตั้งนานแล้วเพราะว่า
ใช่แล้วที่เราพูดมาตลอดด้วยของตัวเวียดนามที่เขาบอกว่าเขาเป็นตลาด frontier market อะแป้ง
อืม
แล้วตอนเนี้ยคือถ้าแบบคนมาสนใจเยอะ เขาอาจจะเปลี่ยนเป็น emerging market ก็ได้
อ่ามันก็จะทำให้มีกองทุนต่างประเทศนะคะสาม
อืม ให้ความสนใจมากขึ้นไหม
สามารถลงทุนได้มากขึ้นดีกว่าเพราะว่าหลายๆกองทุนเขามีนโยบายของเขาว่าเขาสามารถลง
ใช่ค่ะ อืม
frontier market ได้หรือเปล่า
อืม
อ่า บางกองเขาไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เข้า
ใช่ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ เป็น เอ่อ เป็น emerging market ปั๊บ ก็จะได้ตะกร้าที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็คาดหวังกันไว้สำหรับคนที่เก็บเวียดนามมาตลอดนะ
อืม
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แป้งกับพี่ปุ๋ยด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe ที่ YouTube Channel
ค่ะ
คลิปนี้ก็จะมาตัดแล้วก็ให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปลงใน YouTube Channel ของเรา เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ชื่อว่าเมาท์กับคุณลูกหมูนะคะ
อืม
สามารถไปติดตามกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนวันที่
วันที่เท่าไหร่เอ่ยสามสิบ
<laughs> อ่า วันพุธนะคะ ตอนเวลาบ่ายโมงค่ะ
วันพุธที่สามสิบ
แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ